คนเขาจะราดกะทิแล้วนะทุกคน อือหือ กะทิไปแล้วราดกะทิไปแล้ว ข้าวเหนียวมูนนะครับ เป็นคาราเมลเลยนะครับ ได้ลงในกะทิในกระทะ ทุกคน ดูดิ
ทำไมเอามะม่วงออกมาแค่ลูกเดียว
สุดยอดอะ ปอกมะม่วงเร็ว มาแล้วนะครับทุกคนมะม่วงเราโอ้โห มาแล้วนะมาแล้วนะนู่นกำลังปอกกำลังปอกกำลังปอก คน ซื้อเขากินในโรงงานผมนี่ สามสิบห้าบาทนะครับชุดหนึ่ง แล้วดูนี่ทุกคนทำกินเองอะโคตรคุ้มอะอื้อหือ ช่ำๆครับ ช่ำๆเลยครับบอกตรงๆ
อืมกินสิรออะไร กินสิคะ
บอกตรงนะครับนี่ มายัง คน ไปครับผมนี่ มัน มะม่วงหวาน บวกกับความมันของกะทิ แล้วก็ข้าวเหนียว ฟิน
เรื่อยจริงไหมนะ
ถ้าให้เป็นคะแนนนะครับผมก็จะให้อยู่ที่ประมาณ สิบคะแนนครับ
สิบเต็มร้อยเหรอ
เต็มร้อย ผ่านอยู่ครับทุกคนผ่านอยู่ เอาผมไม่ค่อยกินเท่าไหร่คือ ไม่ค่อยมักกินเท่าไหร่ มันมัน โอเคครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ